รายการค้าในวันที่ สิบสี่ มกรานะคะจาก Case Study หน้าที่ สี่ร้อยห้า ค่ะ วันที่ สิบสี่ มกราส่งสินค้าให้บริษัทบริสโตนจำกัดตามคำสั่งซื้อจากลูกค้า ส่งสินค้าครบตามจำนวน ออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สาม นะคะ รายการนี้เนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ก็เป็นการทำงานที่ระบบขายนะคะ โดยมีการค้น Sale Order ด้วยนะคะ เราจะไปที่ระบบขายค่ะ ไปที่ Workflow นะคะ แล้วก็เราจะออกใบส่งของถ้าใบกำกับภาษีถ้าใบแจ้งหนี้ก็คือใบ Invoice นะคะ เราจะไปที่ Invoice สินค้าค่ะ คลิก หนึ่งจุดสอง นะคะ ขายเชื่อค่ะ เล่มเอกสารคือขายเชื่อสินค้ากดโอเคนะคะ เราจะต้องการเพิ่มรายการกด เอฟ สาม หรือเพิ่มค่ะ ในส่วนของเลขที่กับเลขที่อ้างอิง เราจะให้โปรแกรม Running ให้นะคะ ส่วนวันที่เอกสารจะเปลี่ยนเป็นวันที่ สิบสี่ มกราคม ห้าสี่ นะคะ ลูกค้าใส่จุดและ Enter เพื่อค้นหานะคะ เป็นลูกค้าบริษัทบริสโตนนะคะ โอเคนะคะในที่นี้เนี่ยเราจะมีการค้น Sale Order นะคะ เนื่องจากเราส่งสินค้าให้กับลูกค้าตาม Sale Order ที่ลูกค้าได้ซื้อได้ทำ Sale Order มานะคะ เราจะเปลี่ยนจาก N เป็น Y นะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นว่าระบุเป็นสินค้าค้างส่งหรือค้นระบุเป็นใบหรือค้นเงินมัดจำเราต้องการค้นแบบไหนแล้วก็กดเลือกแบบนั้นนะคะ กรณีนี้จะขอค้นเป็นระบุเป็นใบนะคะ แล้วก็จะให้ระบุเลขที่เอกสารนะคะ เราจะระบุตรงเลขที่ภายใน ถ้าเราไม่ต้องการกรอก เราก็สามารถใส่จุดและ enter ได้นะคะ เพื่อค้นหาเอกสาร Sale Order ซึ่ง Sale Order ที่มีเนี่ยก็คือ Sale Order เลขที่ อี เจ็ดสองสอง นะคะ จากบริษัท บริสโตนนะคะ เราก็เลือกรายการนี้เลยนะคะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะลงรายการสินค้ามาให้นะคะ ก็จะมีจอพลาสมาจำนวนหนึ่งเครื่อง แล้วก็เครื่องเล่น เอ็ม พี โฟร์ จำนวนสามเครื่องนะคะลงรายการเสร็จเรียบร้อยก็กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ โปรแกรมก็จะทำการตรงบัญชีอัตโนมัติให้โดยการเดบิตลูกหนี้การค้า สี่หมื่นสองร้อยสามสิบสอง บาท เครดิตขายเชื่อ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท เครดิตภาษีขาย สองพันหกร้อยสามสิบสอง บาทนะคะ แล้วก็กด Escape บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่นะคะ ถ้าเราไปทำงานจริงๆ เราก็จะต้องพิมพ์ใบ invoice ออกไปให้ลูกค้านะคะ แต่ในที่นี้เราจะจะไม่ขอพิมพ์นะคะ กด no ไม่ต้องการไม่ต้องการบันทึกหรือ record ใบ invoice เพิ่มนะคะ กด escape ออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการบันทึกรายการค้าในวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ